นับจากวันนั้นที่เราได้ร่วมใจกันซื้อที่ดินผืนใหม่ มาในราคากว่า สิบ ล้านบาท ไม่นานพระเจ้าก็ได้เปิดทางให้เราได้มีโอกาสสร้างอาคารคริสตจักรอย่างรวดเร็ว และเกินความคาดหมายของเรา เราได้เห็นการช่วยเหลือของพระเจ้ามาโดยตลอด และวันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะร่วมแรงร่วมใจกันสร้างอาคารคริสตจักรแห่งนี้ให้สำเร็จ เพื่อเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าและเป็นพระพรให้กับคนอีกมากมายได้มาถึงพระคุณความรักของพระองค์
ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ที่ที่ได้ได้ถูกเลือกเข้ามาในงานสร้างพระนิเวศของพระเจ้าก็รู้ว่ามันไม่ใช่แค่การก่อสร้างอาคารแต่ว่าเป็นเป็นเหมือนกับ เป็นเป็นพระนิเวศของพระเจ้าที่จะเป็นพระพรอีกมากมายให้กับให้กับคนอีกหลายๆคนก็รู้สึกว่าเออมันเป็นงานที่ใหญ่มากแล้วก็เหมือนกับเป็นสิทธิพิเศษที่ เราก็ไม่ค่อยไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้โดยตรงแต่ก็ได้รับได้ได้รับเลือกเข้ามาที่จะทำงานในรับผิดชอบในส่วนนี้
โดยส่วนตัวคือผม มีใจที่อยากจะให้พระเจ้า พระเจ้าก็คือพ่อของเรา การที่เราสร้างพระนิเวศก็คือสร้างบ้านให้พ่อ ผม ผมเต็มที่ ผมยอมรับว่าผมเต็มที่แล้วผม อยากจะมีใจที่ให้พ่อเต็ม เต็มกำลังของของเราเองตามตะลันของเราเอง เพราะผมเชื่อว่าถ้าเรามีโบสถ์ <coughs> สมาชิกของเราจะมากขึ้น คนในชลบุรีก็จะได้รับความรอดมากยิ่งขึ้น แล้วคนชลบุรีก็ได้ยินเรื่องราวของพระเจ้า แล้วก็ ผมอยากให้ให้ให้คนชลบุรีอ่ะ มีความสุขแล้วก็คือได้ได้รับสันติสุขอย่างอย่างที่เราได้อะไรเงี้ย
ส่วนลึกๆของแม่มีมีใจอยากเห็นโบสถ์เป็นของตัวเอง ไม่อยากอพยพไปอพยพมา ก็ เห็นการที่ว่าลูกแกะที่ไม่มีรถส่วนตัวก็ไปลำบากมาลำบาก แล้วถ้าว่าจะอพยพไปอพยพมาอย่างเงี้ยก็ <laughs> นึกๆสงสารลูกแกะให้มีโบสถ์ของตัวเองมันก็สะดวกสบายดีแล้วก็มั่นคง ไม่ต้องระเหเร่ร่อน ไปทำพระนิเวศไปทำอะไรก็อยู่ที่นี่คนก็รู้ที่รู้แห่งแล้วอืมมันก็จะทำให้เราดูมีที่ว่าที่มั่นคงอ่ะ
แล้วขอบคุณพระเจ้าที่จริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ย ในเรื่องของการถวายให้กับพระเจ้าเนี่ยอยากจะอยากจะที่จะถวายให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ เริ่มตั้งแต่เรื่องของการเรื่องของสิบลดซึ่งเราก็ไม่เคยที่จะ ไม่เคยที่จะขาดอยู่แล้วเพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด พอเห็นว่าคริสตจักรเนี่ยมีงานถวายเพื่อเพื่อพระนิเวศของพระองค์ซึ่งโอ้โห ใหญ่มาก ซึ่งใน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 คริสตจักรของเราเนี่ย ก็มีเงินมีคนอยู่ไม่ไม่เท่าไหร่ถ้าหากว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยก็คงจะได้และโดยส่วนตัวของตัวเองเนี่ยก็คือ อยากที่จะถวายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะถวายได้ก็ได้ตั้งใจไว้ส่วนหนึ่งสำหรับการถวายส่วนตัว แต่ว่าในส่วนของการถวายเนี่ย ในทุกๆครั้งอ่ะที่เราที่เราได้ตั้งใจและถวายให้กับพระเจ้าไม่ว่าพระเจ้าไม่ได้มองนะว่าเราให้น้อยหรือว่าให้มากเพราะคิดว่าพระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าเรามีน้อยหรือเรามีมากแต่พยายามให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะให้ได้คือให้ให้ด้วยใจคิดนึกของเรา
โดยโดยส่วนตัวเราก็เป็นคนที่สัตย์ซื่อกับพระเจ้าเรื่องการถวายอยู่แล้ว พระเจ้าก็เลี้ยงดูเราผมไม่เคย ขัดสนเรื่องเงินผมเชื่อว่าในการสร้างคริสตจักรผมก็แบ่งปันไม่ไม่ว่าจะเป็นผู้นำในคริสตจักรหรือพี่ที่สนิทกันผมบอกว่า งานนี้พระเจ้าไม่มีขายไม่มีทางที่จะขายหน้าพระ เราต้องมีเงินเพียงพอที่จะสร้างบ้านให้พ่อแล้วผมจะเป็นคนหนึ่งที่จะสร้างบ้านให้พ่อโดยผมจะไม่คิดอะไรทั้งสิ้นเลย คือแล้วจะไม่คิดเล็กคิดน้อยกับคนในคริสตจักรผมมองว่าจุดยืนของผมคือพ่อที่เรามีความภาคภูมิใจที่เราสร้างบ้านให้พ่อแล้วพ่อก็ภาคภูมิใจในตัวเรา ผมบอกว่า ถ้าผมมีเงินมากพอผมผมผมก็เคยพูดนะว่า คือถ้าพระเจ้าอวยพรในธุรกิจของผมผมก็เต็มที่กับพระเจ้าถึงแม้วันนี้พระเจ้าไม่ไม่อวยพรผมก็เต็มที่ตามตะลันของผมที่ที่ผมมีที่พระเจ้าให้ผมพูดแค่นี้แล้วผมก็พูดกับพี่น้องว่า เออ ถ้าเรามีเงิน หรือมีเงินเข้ามาในบัญชีแบบฟุกๆก็ดีนะอะไรเงี้ยผมพูดแค่นั้นพูดแบบใสๆจันตุ่นเชื่อไหมครับ วันรุ่งขึ้นมีเงินเข้ามาในบัญชีผมอะหกหลัก สามแสนบาท ซึ่งผมงงมากว่าเฮ้ยมันอัศจรรย์มากสิ่งที่พระเจ้าให้ผมอัศจรรย์มากผมตื่นเต้นผมรอแบบรู้สึกตื่นเต้นให้ตกลงมันยังไงผมก็เอา บัญชีเนี่ยไปให้แบงก์ตรวจสอบอีกน้องเช็คให้ดีนะ ว่าเงินอันนี้มันเข้ามาได้ยังไงมันไม่ใช่เงินพี่พี่มันไม่ใช่มันคือเงินพี่ ผมแบบรู้สึกตื้นตันใจผมเชื่อว่าสิ่งเนี้ยพระเจ้าให้เรา เพราะว่าเรามีใจแค่บอกกับพระเจ้าว่าเราจะถวายให้พระเจ้าเท่าไหร่ถวายให้พ่อเท่าไหร่เรา คือผมมองผมมองพระเจ้าอ่ะ ฟังคำคำพูดของเราทุกคำทุกๆวันอยู่แล้วแต่สิ่งที่พระเจ้าพระเจ้ามองพระเจ้ามองที่ใจเรามากกว่า
แม่กับพ่อก็มีใจส่วนร่วมที่จะถวายสร้างพระสร้างโบสถ์ครั้งนี้นะคะ แม่ก็มีใจ พอแม่มีใจแม่ก็ได้ฐานกับขอกับพระเจ้าขอให้พระเจ้าเพิ่มเติมรายได้ให้แม่ มีรายได้มากกว่าเก่ากว่าเดิมแม่จะได้มีเงินไปถวายสร้างโบสถ์ครั้งนี้ก็ ก็เห็นการมหัศจรรย์การอวยพรที่มาจากพระเจ้าเนาะว่า อยู่ๆเมื่อก่อนแม่ขายตลาดนัดไกลมากแม่ก็เริ่มตัดตัดก็เลยเหลือ เหลือไม่กี่นัดตอนนี้ก็เห็นการมหัศจรรย์ที่พระเจ้าอวยพรให้แม่มี ที่ขายตลาดนัดถาวรใหญ่มาก ก็เมื่อก่อนหน้านี้มีคนขายอยู่สองเจ้าขายอยู่ประจำ อยู่ๆเขาก็หยุด ไม่ไปขายเจ้าของตลาดนัดเขาก็มาชวนให้แม่ไปขาย ได้เลยเพิ่มวันขายอีก สามวันวันจันทร์วันศุกร์วันเสาร์ ก็ไปขายก็รู้สึกว่ายอดขายก็เพิ่มขึ้นก็มีรายได้ขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้น พอเขามีการสร้างโบสถ์ตำตำหลักแม่ก็มีภาระเยอะ ทั้งส่งลูก น้องนิกก็เรียนปริญญาโทเนาะ นี่ก็ลูกก็ยังเรียนปริญญาโทบ้านก็ยังเช่าอยู่ภาระหนี้สินก็ยังส่งไปรายเดือนก็มีแล้วก็น้ำไฟก็อยู่ในนี้หมด แล้วแม่ก็มีใจส่วนร่วม ทุ่มทุ่มเทมาทางที่ว่าสร้างโบสถ์เนาะทุ่มเทมาทางสร้างโบสถ์ แล้วเรื่องการใช้จ่ายที่จะซื้ออะไรที่ไม่เป็นประโยชน์แม่ก็พยายามตัดใจไม่ซื้อ แต่ทุกวันนี้ไม่ซื้อนะบอกว่าบอกให้ลูกๆว่าจะห้ามซื้ออะไรนะยี่สิบสามสิบให้เก็บสะสมไว้มันก็จะพอกพูนขึ้นมาแม่ก็บอกกับเขาเองนะพอเมื่อถวายแล้วก็เกิดสันติสุขว่าเออแล้วก็มานั่งนิมิต ในฝันว่าอยากให้โบสถ์มันเป็นผลสำเร็จอย่างนี้อย่างนี้ก็ เหมือนว่าภาระอื่นเราก็ไม่หนักใจเพราะว่าพระเจ้าก็มีหนทางให้เราแล้วทุกวันนี้
ช่วงก่อนก่อนที่จะเซ็นสัญญาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดงานค่อนข้างมากซึ่งเราต้องใช้เวลา กับกับงานกับงานสร้างโบสถ์เนี่ยเยอะ ทำให้เราไม่ได้มีเวลาเกี่ยวกับงานงานที่บ้านแต่ก่อนหน้านั้นก็คือเหมือนกับว่าดูเหมือนว่างานของเราเนี่ยงานงานส่วนตัวเนี่ยจะดาวลงไปแต่ถามว่า ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกกระวนกระวายใจมากเพราะว่าพระเจ้าบอกแล้วว่า สัญญาของพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเราให้เราไว้วางใจพระเจ้าเสมอ ก็ไม่เป็นไรขอบคุณพระเจ้า ในเมื่อมีเวลาในช่วงนี้แล้ว เหมือนกับจะว่างแล้วเราก็ให้ทุ่มกับงานของพระเจ้าให้เต็มที่ไปก่อน เราก็ไว้วางใจส่วนของเราเราก็ไว้วางใจพระเจ้าไปไม่เป็นไร จนสุดท้ายเมื่อเซ็นสัญญาเสร็จปุ๊บขอบคุณพระเจ้าคือเราได้เห็นหมายสำคัญการอัศจรรย์พระเจ้าจริงๆคือแบบ อยู่ดีๆออเดอร์ก็มาแบบ มาจนแบบเราเราแทบจะตั้งรับไม่ทันอย่างเงี้ยก็เราก็ตกใจมากว่าเฮ้ย ทำไมถึงมาอย่างนี้แต่ว่าแต่ว่าก็มันเหมือนกับเป็นเวลานะคะคือช่วงก่อนหน้านั้นเหมือนกับว่าเออเราได้ใช้เวลากับงานของพระเจ้าเต็มที่ไปโดยไม่ต้องห่วงงานของตัวเองพอเสร็จจากงานของพระเจ้าก็จะมีช่วงเวลาว่างสำหรับเรา งานก็เข้างานของเราก็กลับเข้ามาเต็มที่เราก็ได้ใช้เวลาของเราเต็มที่ เห็นพระเจ้าดูแลเราอย่างดีมาก ค่ะ
ก็เห็นว่าสิ่งที่พระเจ้าตอบ ตอบแทนหรือให้เราอ่ะมันมากมายเหลือเกิน พระคุณของพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าสำแดงผ่านในชีวิตผมมากมาย ผมเองก็เคย เจอปัญหาเผชิญทุกอย่างเจอความทุกข์ยาก แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าสอนผมให้ผมกล้าที่จะเผชิญปัญหาเพื่อผมจะ โตขึ้น ก็เห็นการจัดเตรียมของพระเจ้าพระเจ้าอวยพรงานใหญ่ให้กับเรา โดยโดยเราไม่คิดว่าเราจะได้งานขนาดนี้มูลค่าประมาณยี่สิบกว่าล้านเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะได้เพราะเราก็ไม่ใช่บริษัทใหญ่บริษัทเราก็เริ่มเริ่มทำแต่สิ่งที่เห็นคือการรับรองจากพระเจ้า <coughs> การที่พระเจ้าให้ให้ ผู้ว่าจ้างเราไว้วางใจในตัวเรา แล้วก็ในเมื่อ วันจันทร์ที่ผ่านมาที่เรามีการนมัสการของอิสราเอล ผมก็นมัสการเสร็จผมก็กลับมานั่งกินข้าวต้มพระเจ้าเล้าใจให้ผมมองป้ายโฆษณาเกี่ยวกับคอนโด แล้วก็เล้าใจให้ผมมาจดเบอร์โทรเพราะทุกทีผมจะไม่เคยหาลูกค้าแบบนี้คือหาลูกค้าตามเสาไฟฟ้าหรืออะไรผมผมไม่ได้มีงั้นคือผมวิ่งหาลูกค้าตามโครงการตามโปรเจกต์แต่พระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่น่ารักเนาะพระเจ้าให้เราเล้าใจให้เรา อ่าเมมเบอร์แล้วเราก็โทรไปวันรุ่งขึ้นคุยกันวันแรกถูกคอกันมากเหมือนรู้จักกันมานานพอวันที่สองคุยให้อ่าวันแรกคุยเรื่องราคาวันที่สองมาสรุปราคามีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นโอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆผมเห็นพระคุณของพระเจ้าคือพระเจ้าไม่เคยเป็นหนี้ผมเลยนะ ตั้งแต่ผมเป็นคริสเตียนมา รู้จักพระเจ้ามาพระเจ้าไม่เคยเป็นหนี้ผมสิ่งที่ผมให้ในคริสตจักรสิ่งที่ผมให้กับคนขัดสนหรือช่วยเหลือคนพระเจ้าคืนกลับมามากมาย ผมถึงบอกว่าพระเจ้าไม่เคยเป็นหนี้ใคร แล้วผมก็เชื่อว่าพระเจ้ารักผมมาก ครับผม
เชื่อว่าเมื่อเราร่วมใจกันให้กับพระเจ้า พระองค์จะเทพระพรอย่างล้นไหลมายังคริสตจักรของเรา และเราจะได้เห็นพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงกระทำบนความเชื่อและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเราทุกคนอย่างแน่นอน